ดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ คุณได้ สอง ดาบ เขาได้ สอง เหรียญนะคะ ชัดเจนนะคะ คุณทั้งคู่ต้องตัดสินใจนะ วันนี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากนิดนึงเนาะ ในฝั่งของคุณก็เป็นเป็นลักษณะของว่าไม่ว่าจะตัดสินใจทางไหนอะเราก็ต้องเสียสละอะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยเต็มใจในการตัดสินใจเท่าไหร่อะมันลักษณะเหมือนบีบบังคับอะค่ะจำเป็นต้องตัดสินใจ ส่วนตัวเขาสองเหรียญก็หมายถึงว่าตัวเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักสิ่งที่มีค่านะคะ มีความหมายกับเขาเหมือนกัน ถ้าเขาตัดสินใจเลือกอีกทางหนึ่งเขาก็ต้องทิ้งนะคะ อีกทางหนึ่งอะนะ ตรงนี้เมย์บอกนะคะ ไม่จำเป็นต้องหมายถึงเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามนะคะ มันอาจจะหมายถึงระหว่างคนรักเราแล้วก็งานของเราก็ได้นะคะ หรือว่าคนรักของเราแล้วก็อิสระของเราก็ได้ ถ้าคุณยังไม่ได้แบบมีคอมมิชเมนต์กันก็อาจจะหมายถึงว่าจะต้องตัดสินใจที่จะแต่งงานที่จะมั่นหมายแล้วนะนะคะ พร้อมหรือยังอะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่มันเป็นแง่ลบ หรือว่าเป็นเรื่องใหญ่เสมอไปนะคะค่ะ แต่ว่าคุณได้พลังงานที่ดีนะคะ ได้พลังงาน New Love แล้วก็ได้พลังงาน Big Happy Change นะคะ อย่างไรก็ตามผลในการตัดสินใจตรงนี้จะทำให้คุณได้พบกับความรักที่สวยงามนะคะ เป็นความรู้สึกใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณนั้นมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ อย่างมากเลยนะ